นะครับในกรณีนี้นะครับได้รับการประสานงานจากท่าน ผู้การสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8นะครับในกรณีที่มีการแจ้งความร้องทุกข์ นะครับ การพรากผู้เยาว์ในท้องที่ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็มีการจับตัวผู้ต้องหารายหนึ่งนะครับที่เป็น คนขับรถนะครับไปนำตัวไปดำเนินคดี ผู้ต้องหาที่ถูกจับได้เนี่ยก็ให้การ หลาย ๆ อย่างนะครับและให้การเป็นประโยชน์ นะครับคือกลุ่มผู้ที่สูญหายเนี่ยออกจากพื้นที่ ภาคใต้เนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษายน นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณช่วงสงกรานต์ก็ไปพักอยู่แถวจังหวัดชลบุรี นะครับจนกระทั่ง ประมาณวันที่ 10 วันที่ 9 หรือวันที่ 10 เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ญาติของ นายนพดลคนขับรถเนี่ยเสียชีวิต นะครับแล้วก็ทาง นพดลก็มางานศพ จากการสืบสวนเราพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้สูญหายในวันที่ 9 นะครับมีกล้องวงจรปิด นะครับปรากฏอยู่ที่ปั๊มปตท.ในท้องที่แม่สวยจังหวัดเชียงราย นะครับพบนางสาวชนิการ แล้วก็ เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะครับอยู่ในกล้องวงจรปิดได้มีการพา กลุ่มผู้สูญหายมาเจรจาในกรณีที่มีการหยิบโทรศัพท์ นะครับของผู้ที่ลืมไว้ซึ่งเป็นชาวจีน ในห้องน้ำที่ ปั๊มปตท.แม่สวย นะครับมีการเจรจากันตกลงกันที่สภ.แม่สวย นะครับแล้วก็ทาง คนที่ลืมโทรศัพท์ก็ไม่ได้ติดใจ นะครับแล้วก็เดินทางกลับประเทศไปนะครับจากนั้นวันที่ 10 พฤษภา ก็ ทาง ฝ่ายสืบสวนของสภ.แม่ใจ นะครับได้นำหมายจับของ สถานีสภ.เมืองอุดรธานีนะครับในฉ้อโกงไปจับนายนพดล นะครับและจากนั้น ก็มีการ ในแบงค์ นะครับก็ได้มีการเรียกรถคันใหม่ นะครับมาใช้แทนรถที่นายนพดลขับในการดูแลกลุ่มผู้สูญหายกลุ่มนี้ นะครับ จากพยานหลักฐาน นะครับจากเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ พบว่ากลุ่มผู้สูญหายนี่ก็อยู่ที่ พะเยาอยู่เชียงรายอยู่เชียงใหม่นะครับบางพื้นที่ นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ย ใน เมื่อวานนี้นะครับพบว่ามีการเคลื่อนตัว นะครับแล้วก็มีการกด ATM อยู่ในพื้นที่ ของจังหวัดอยุธยานะครับก็ในส่วนนี้ก็ได้ประสานกับท่านผู้การ สืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 แล้วก็ ทางผู้การจังหวัดอยุธยานะครับ เพื่อที่จะขยายต่อว่า กลุ่มผู้สูญหายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ถ้าทาง อยุธยาได้กล้องวงจรปิดแล้วก็คงจะมีการ ได้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมนะครับคาดว่า ภายในสัปดาห์นี้นะครับคงจะทราบว่ากลุ่มผู้สูญหายเนี่ย ปลอดภัยดีหรือว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรครับ